แต่ว่าตอนนี้เราไปกันที่เรื่องของคุณหนึ่งครับสวัสดีครับคุณหนึ่ง คุณหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับพี่ป๋องครับ
คุณหนึ่งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่บางบัวทองครับผม
บางบัวทองและสัญญาการรับฟังทางนู้นเป็นยังไงบ้างครับ
ชัดเจนดีครับ
ชัดเจนเนี่ยนะหนึ่งตอนนี้หนึ่งฟังผ่านช่องทางไหนอะ
ฝั่ง FM ครับผม
ฟังคือฟังทาง
ฝั่ง FM ครับ
FM 101แล้วก็สัญญาณที่นู่นสัญญาณโอเคใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม สัญญาณโอเคครับตอนนี้ครับผม
สัญญาณโอเคนะครับว่าตอนนี้ตัวคุณหนึ่งอยู่กับใครครับ
ครับ อยู่คนเดียวครับผม
อยู่คนเดียวนะครับถ้างั้นมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังหน่อยให้แฟนรายการฟังหน่อยย้อนกลับไปเมื่อ10
ครับ
ปีที่ผ่านมานะฮะที่บอกว่าเกิดขึ้นตรงทางด่วนบางนาเนี่ยนะฮะไม่ไกลตรงแถวนี้เนี่ยนะฮะของที่หายไปที่ไปเจอมามันคืออะไรอะครับ
ครับ ครับผม ของที่หายไปก็คือขออนุญาตเล่าเลยนะครับพี่ป๋องก็คือเมื่อ10
อืม
ปีแล้วอ่ะผมทำงานอยู่บริษัทหนึ่งนะครับผม
อือฮึ
ก็คือรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งก็คือค่อนข้างสนิทมากเลยคนนี้
ครับ อืม
แล้วทีนี้ก็คือวันนั้นก็คือจะมีงานกินเลี้ยงบริษัทน่าจะเป็นช่วงประมาณปีใหม่
อือฮึ ครับ
ครับผมช่วงประมาณปีใหม่ก็คือก็จะมีสังสรรค์มีการดื่มกันบ้างแล้วก็มี
อืมอืม
ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีอะไรเงี้ยครับผมก็คือจะมีเล่นดนตรีนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนักดนตรีซึ่งผมเล่นตำแหน่งคีย์บอร์ด
อืม ครับ
ก็คือปกติเวลาเพื่อนคนอื่นจะขึ้นมาร้องเนี่ยก็คือ
อืม
ร้องเพื่อชีวิตบ้าง dance บ้างอะไรเงี้ยก็คือสลับกันไป
ครับ ครับ
แต่วันนั้นผม สมมติว่ารุ่นพี่คนนี้ชื่อพี่สมชายนะครับ
อืม
แต่วันนั้นผมนึกยังไงไม่รู้พอรุ่นพี่คนนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือคนทุกคนในวงรู้สึกเงียบ
อืม
เงียบแบบมันเหมือนกับ อยู่ดีใจหายอ่ะ
อืมอืม
แล้วอยู่ดีผมเล่นเพลงธรณีกรรแสง
อืม
คือเล่นเพลงธรณีกรรแสงทั้งที่บรรยากาศปาร์ตี้นี่แต่แต่เงี้ย
เฮ้ย เล่นทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจพี่ก็คือ
เอาโอ้
อยู่ดีเล่นคือคนในวงแบบมองทำหน้าแบบเหมือนง่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ทำหน้าง่อยๆผมก็เล่นธรณีกรรแสงอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเล่นแซวอะครับพี่ก็คือแบบแต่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 อะไรเงี้ยมือกลองก็
อ๋อ อ๋อคืออารมณ์น่ะไม่ได้ตั้งใจกะว่าจะเป็นเรื่องแซวอำ แล้วก็ขึ้นมาแบบว่าเต้าแนวแนวแนวคือเสียงเพลงคือเสียงดนตรีคือเป็นธรณีกรรแสงเลย
ครับผม เป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับผมที่บอกว่าแต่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 เงี้ย
อืมอ่า ครับอืม
มือกลองก็รับมุกคือที่เขาขึ้นมาแบบบางทีก็
ครับ
ยิ้มบ้างบางทีก็แกก็ทำหน้าเศร้าบ้างพี่สมชายนะ
อืม อ่า ครับ
ครับผมก็คือรับมุกกับตีกลองปุ๊บเนี่ยแล้วก็โอเคหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเพลงอื่นกับเพลงสนุกสนานไป
อืม อืม ครับ
ครับผมก็หลังจากปาร์ตี้เสร็จก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านผมก็เก็บของเก็บเครื่องดนตรีกลับห้อง
อืม ครับ อืม
มาก็คือต่างคนก็คือขับรถกลับบ้านบ้างก็นั่งแท็กซี่บ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
พอหลังจากนั้นก็คือเช้ามา ก็คือมาทำงานตามปกตินะครับผม
อืม
คราวนี้เพื่อนที่ทำงานก็บอกว่า พี่สมชายเสียนะ
อืมเดี๋ยวนะใครเสีย
พี่สมชายครับ
พี่สมชายเสียพี่สมชายคือ
ก็คือคนที่ผมเล่นเพลงธรณีกันแสงเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวนะแกคือใครฮะ
เป็นรุ่นพี่ที่บริษัทครับผม
เป็นรุ่นพี่ที่บริษัท
ครับ
ที่เราไปเล่นดนตรีเมื่อคืน
ใช่ถูกต้องครับพี่
แล้วตัวพี่สมชายเนี่ยเป็นนักดนตรีด้วยป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมเป็นพนักงานในบริษัท
เป็นพนักงานในบริษัทแกเสีย
ครับผม
ด้วยสาเหตุ
รถคว่ำเสียชีวิตครับ
รถคว่ำเสียชีวิตนะฮะ
ครับผม
หลังจากนั้นครับ
รถคว่ำเสียชีวิตก็คือตอนแรกอะคือเขาบอกว่าสมชายผมก็บอกคือ
อืม อืม
ผมไม่คิดว่าเป็นพี่สมชายคนนี้อะเพราะผมกับพี่เขาสนิทกันมาก
อืม ครับ
เราก็ถามสมชายไหนอาจจะเป็นแบบคนละแผนกอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือบอกสมชายที่ขึ้นมาร้องเพลงเมื่อคืนนะ
อ๋อ
คือบอกเท่านั้นแหละผมก็แบบอึ้งคืออึ้งเลยแบบเอ้ย
อืมอืม
ทำไมเราเล่นแบบเอ้ยคือผมเริ่มโทษตัวเอง
เออ เออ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 
ทำไมเล่นสาปแช่งเขาหรือเปล่าเมื่อคืนเนี้ย
เออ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 
ผมก็แบบแบบคือใจไม่ดีแล้วแบบ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่เชื่อไงเพราะว่าคือเช้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเปิดไลน์หมดแต่ว่าวันนั้น
อื ม อืม
ก็อาจจะไม่ได้เปิดไลน์เพิ่งมาถึงที่งานแล้วก็มาเปิดไลน์
ครับ เออ
ก็เห็นภาพเขาพี่เขาเสียชีวิต
เหรอ่
ที เกิดเหตุ
อ่า
ครับผม ก็คือ รถที่เขาก็คือเป็นลักษณะของการ คือรถยี่ห้อหนึ่งคือ
อืม
หลังคาเปิดประทุน
อ๋อ
นะครับ แล้วลักษณะการพลิกคว่ำก็คือรถมันหงายท้องแล้วมันหงายท้องแล้วก็
ครับ อืม
ศีรษะหายไปครึ่งหนึ่ง
อือหือ
ตั้งแต่
อืม
ฟันบนคือไม่มีเลยพี่
ครับ ตั้งแต่ฟันบนขึ้นไป
ครับผมก็คือลักษณะการคว่ำก็คือพอพลิกคว่ำปุ๊บเนี่ย
โอ้ อื ม
หัวน่าจะเป็นศีรษะเขาอะคือแถไปกับพื้นแล้วเขาเปิดประทุนหลังคา
อืม ครับ อืม อ่า
นะครับผมก็คือ พอเห็นสภาพศพก็คือผมก็คือตรงนั้นก็คือช็อกเหมือนกันที่ว่า
ครับ
คือมันคือสนิทกับพี่เขามากเลยก็คือมัน
อืมอืมอืม
ยังงงๆอยู่
ครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่าอ่าอ่า
นะครับผม ก็หลังจากนั้นก็คือไปเข้าไปร่วมงานศพนะครับผม
ครับ
แล้วนี้ก็คืออันนี้ผม ทางภรรยาพี่เขาอะเล่าให้ฟัง
อืม
ว่าเด็กประมาณสัก พี่เขา
หืม หนึ่ง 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 สัญญาณหนึ่งสัญญาณหนึ่งหายนะหนึ่งอยู่ไหม
ฮัลโหลครับพี่ป๋องครับ
โอเคโอเค อ่ะฮะยังไงนะฮะต่อสิอืม
ครับผม อ๋อก็คือพี่เขามีลูกชายอยู่คนหนึ่งครับพี่
ครับอืม
ก็คือลูกชายเนี่ยก็คือเขาก็เล่นคือเด็กประมาณก็กำลังหัดตั้งไข่กำลังหัดเดิน
อืมอืมอืม
แล้วเริ่มพูดได้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
คราวนี้แม่เขามาบอกแบบพ่อไม่อยู่แล้วนะพ่อไปสวรรค์อะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาบอกพ่ออะไรพ่ออยู่เนี่ย
หืมอืม
พ่อนั่งเล่น
ครับ
แล้วคราวนี้เขา แม่แม่ไม่พ่อร้องไห้
อืม อืม
คือเป็นอย่างเงี้ยประมาณสัก 3-4 คืนติด
ครับ เหรอ
ครับผมคือแม่แม่ทำไมพ่อร้องไห้แม่แม่ทำไมพ่อร้องไห้
อืม เดี๋ยวนะขณะที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นแต่เด็กเนี่ยเหมือนเห็นและสัมผัสได้ แล้วก็บอกว่าพ่อก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วก็เห็นเป็นพ่อร้องไห้แหละฮะ
ครับ ครับผมก็คืออยู่ในบ้าน
อืม อ่าอ่า
อยู่ในบ้าน
ครับ
ก็คือร้องไห้เป็นอย่างเงี้ย3-4 คืนตั้ง
อืม
แต่วันคืนที่เกิดเหตุ
ครับ อ่า
จนถึงวันที่ก่อนวันที่เผา
ครับ
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ภรรยาเขาเล่าให้ฟังคือภรรยาปกติอ่ะเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่อง
อ่า ครับ อืม
กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรพิธีกรรมเรื่องอะไรที่มันดูไงเขาจะไม่เชื่อเลย
อืม ครับครับ อืมอืม
เดี๋ยวขออนุญาตเล่าข้ามไปนิดนึงครับพี่ป๋อง
อ่าอืม
ตอนที่เขาเสียชีวิตนะครับผม
ครับ
คือตอนที่เขาเสียชีวิตอ่ะเขาเล่นกีฬาพวกยิงปืนด้วย
อืมอืม
นะครับผม แล้วตอนที่เสียชีวิตอ่ะปรากฏว่าอาวุธปืนหายในที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวนะอาวุธปืนหายตอนที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะ
ใช่ครับผม
อืม
อาวุธปืนแล้วคราวนี้คนที่มาช่วยเหลือพวกเนี้ย
ครับ
เป็นทั้งเป็นกู้ภัยทั้งเป็นชาวบ้านพวกเนี้ยคนที่อยู่ในนั้นอ่ะ
อ่า ครับ
คือเพราะว่าตำรวจอ่ะจะถ่ายรูปมาหมดเลยใครเข้าไป
อ่าอ่า
จับอะไรบ้างตรงไหนบ้างเนี่ย
ครับ
คือทุกคนโดนสอบสวนโดนสอบ
อืม
ปากคำหมดเลย
อืมอืมอืม
นะครับผมเพราะว่าแฟนเขาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่
ครับ ครับ
ว่าอาวุธปืนหาย
อืม
แต่หลังจากนั้นก็คือ แฟนแล้วก็ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือแฟนเขาอาจจะไปซื้อของแถว
อืม
เขาเรียกอะไรนะที่แถวเสาชิงช้าซึ่งมันจะมีพวกของเกี่ยวกับงานพิธีกรรมอะไรเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ มีอาม่าอีกคนหนึ่ง
อืม
ร้านอื่นเนี่ยเวลาจะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะ
ครับ
อันนี้ถูกนะอันนี้ซื้อได้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือคนแถวนั้นก็คือจะ ชักชวนเพื่อซื้อของ
ครับ
แต่คราวนี้มีอาม่าคนไอ้นู้นเข้ามาก่อนดีเนี่ยแต่ว่าแฟนเขาไม่เชื่อเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวชวนซื้อของอะไรเงี้ยถูก
อืม ครับ อืมอืมอืม
บอกไอ้นู้นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงอะไรเงี้ย
ครับ
บอกว่ามีคงตามมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
หัวหายไปครึ่งนึงหน้าเป็นเลือกๆนะ
อืมเห็นเป็นว่าหัวหายไปครึ่งหนึ่ง
นะ ครับ
อืม
นี่น่าเป็นเรื่องคือลักษณะการหายที่แฟนเขาเล่าให้ฟังนะครับก็คือ
อืม ครับ
ครึ่งล่างเห็นแต่ว่าครึ่งบนอ่ะตั้งแต่ศีรษะถึงจมูกอ่ะคือเห็นจางๆเขาบอกแล้วครับหลังจากนั้นอามาคือ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ อืม
แกคือเขาแฟนเขาก็นึกว่าเอ้ยแบบ
อ๋อ
ชวนซื้อของอะไรพวกเนี่ยธูปเทียนอะไรก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยพาอะไรก็มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบ
อ๋อ ครับ อืม
อาม่าอาจจะอายุเยอะแกหยุดพักแกสักหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อจะซื้อของอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
สักพักบอกอาม่าแกบอกว่า เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หรือเป็นแฟน
อ่า
เขาฝากมาบอก
อ่า
แล้วคราวนี้อาม่าเขามองที่ไหล่พี่ผู้หญิงคนนั้นอะ
ครับ
ไหล่พี่ผู้หญิงที่เป็นแฟนเขาอะ
อืมอืม
เขาฝากบอกว่า ปืน อยู่
อืม
หลัง ตู้
อืม
เสื้อ
อืม
ผ้า
อืม
ไอ้หนูเนี่ยเขาฝากบอกเนี้ยคือเขาพูดได้ช้าไง
อ่า
ปืนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า
ครับ
ซึ่งอาม่าไม่รู้จักกับอาม่าก็ไม่รู้จักกับ
อ่าอ่า
พี่ผู้หญิงคนนี้เลย
ครับ
นะครับพี่ผู้หญิงก็ตกใจบอกเอ้ย ทำไมพูด
เออเออ
เรื่องปืนที่ว่าไปแจ้งความ
อ่าอ่า ครับ
คราวนี้แฟนเขาก็เลยแบบเขาก็แบบเริ่มเอะใจแล้ว
อืม
บอกเนี่ยมีคนผู้ชายเดินตามแล้วฝากพูดคำเนี้ย
อ่าอ่า แสดงว่า
แฟนก็แบบ
อาม่าสามารถสื่อกับวิญญาณพี่เขาได้เงี้ยเหรอ
น่าจะได้ครับคือลักษณะคือที่พี่ผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังก็คืออาจจะติดตามมาแต่ว่าพี่ผู้หญิงเขาอาจจะไม่มีเซนส์ในการสื่อสารอย่างนี้
อืม ครับ อืม ครับ อ่าอ่า
แต่ผู้ชายพออาม่าพูดแบบนี้พี่ผู้หญิงเขาก็เลยเอ๊ะ
ครับ
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแกก็เราอุดหนุนอาม่าหน่อยซื้อของที่ว่าจะไปทำพิธีในงานศพ
อืมอืม อืม ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่าก็คือแกก็กลับไปบ้านแกก็จำคำของอาม่าได้
อืม อืม
แล้วไปดูหลังเสื้อผ้า
เจอไหม
หลังตู้เสื้อผ้า
อ่า
ปรากฏว่าเจอปืนจริงๆครับพี่
คือเจอปืนจริงๆคือตอนแรกคิดว่าปืนน่าจะอยู่ที่ตัวแกแล้วก็หายไปตอนช่วงอุบัติเหตุถูกไหม
ถูกต้องครับ คือ ปกติแกจะเอาอาวุธติดรถตลอดเพราะแกชอบพวกกีฬายิงปืนอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับอ๋อแต่นี่ปืนไปอยู่ตรงหลังตู้
ครับผม ปรากฏว่า หลังตู้เสื้อผ้าครับ
เหรอ เอาเออ
ครับ
อืม
คือลักษณะคือเอาไว้ด้านบนหลังตู้แต่ว่าคือเวลาแบบอาจจะแบบขยับหรือไงเงี้ยมันก็เลยหล่นไปด้านหลังตู้เสื้อผ้า
ครับ อืม อ่า
ทางพี่ผู้หญิงก็เลยไปถอนแจ้งความเรื่องอาวุธปืน
อ๋อ ครับ เรื่องปืนอืม
ครับผม
อืม
ครับผมก็หลังจากนั้นก็คือ ถ้าทำพิธีเผาศพอะไรก็
อืมอืม
เสร็จสิ้นพิธีไปก็คือ
เอาเหรอ
นานๆก็ไม่ค่อยเจอครับ
ครับก็ค่อยเบาแล้วก็จางไป
ครับผมแต่ว่าพี่คนนี้คือผมคุยกับพี่ผู้หญิงนะคือเขา
โอ้ ครับ อืม
คือพี่ผู้ชายคนนี้เขาชอบเล่นกีฬาพวกยิงนก
อืม
ยิงปืนอะไรเงี้ย
ครับครับ
เพราะว่าเขาทางพี่ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เคยห้ามหลายครั้งแล้วบอกอย่าไปยิงมันเลยยิงนกอะไรเงี้ยเพราะว่าวันหยุดแกชอบ
อืม ครับ อ
ไปตามืทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรเงี้ยคือยิงนกปืน
ม ครับ
แล้วเชื่อไหมพี่ป๋อง
เออ
สภาพอันนี้ขอโทษขออนุญาต
ครับฮะ
พี่สมชายนะครับคือสภาพศพพี่เขานะครับที่ว่าหัวขาดครึ่งอะ
ครับ อืม อืม
กับนกที่แกยิงตอนที่ถ่ายรูปอะ แบบเดียวกันเลยพี่
คือโดน
คือแกยิงที่หัวแกยิงที่หัว
เหรอโอ้ย เออคือยิงที่หัวนกแล้วโทษนะคือแกเสียก็ลักษณะคล้ายกัน คือศีรษะแกก็เปิดออกเหมือนกัน
ลักษณะคล้ายกันครับ ศีรษะเปิดออกไปครึ่งครับผม
โอ้โห เหรอฮะเออเดี๋ยวนะหนึ่งสิ่งที่หนึ่งจะบอกพี่ว่าเหมือนตอนที่พี่สมชายขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีเนี่ยแล้วหนึ่งเล่นเพลงธรณีกันแสงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุป่ะ เหมือนกับว่าเป็นลางบอกเหตุว่าเราอยู่ดีก็เล่นเพลงนี้ขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันก็เป็นมุกที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แหละ
เชื่อไหมพี่ป๋องตั้งแต่ผมเล่นดนตรีมาผมไม่เคยเล่นเพลงนี้เลยนอกจากงานศพ
อืม ครับ อ๋อไม่เคยเลย
ไม่เคยเล่นบนเวทีเลย
อ๋อไม่เคยเลยเหรอะฮะ
ไม่เคยเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
อ๋อคือไอ้มุกเนี้ยก็ไม่เคยเล่นกันมาก่อนกับเพื่อนในวง
ไม่เคยเลยครับผม
คือถ้าจะเล่นก็เล่นกันในงานศพแหละ
ถ้าเล่นก็คือเวลาเล่นถ้าผมเล่นคีย์บอร์ดใช่ไหมคือจะเล่นเฉพาะในงานศพเท่านั้น
อ่า ครับครับ
จะไม่เล่นข้างนอก
แต่นี่คืองานนอกแล้วอยู่ดีก็โพล่งขึ้นมา
ใช่ครับผม
ขณะที่พี่สมชายขึ้นมาร้องเพลงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เหรอคือเป็นโอ้โหด้วยก่อนนะคือถ้ามองมุมนี้ผมขนลุกนะมันเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุเป็นเหมือนลางสังหรณ์เพราะหลังจากนั้นเนี่ยพี่สมชายก็เสียถูกไหม
ครับ ใช่ครับพี่
คราวนี้ระยะเวลาที่ตอนที่แกขึ้นมาบนเวทีแล้วตอนที่แกเสียเนี่ยมันห่างกันประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ
ห่างประมาณกี่ชั่วโมงหลังจากเสียเห็นข่าวว่าที่ผมดู
อ่า ครับ
ข่าวจากข้อมูล
อืม
เสียประมาณช่วงตี 2นะครับพี่
ตอนนั้นตอนที่แกขึ้นมาบนเวทีตอนประมาณสักกี่โมง
ช่วงขึ้นเวทีช่วงประมาณสัก3-4 ทุ่มครับ
3-4 ทุ่มแล้วแกมาเสียตอนตี 2อุบัติเหตุถูกไหม
ครับผมเพราะว่าปาร์ตี้แล้วครับผมใช่ครับ
โอ้โห นี่คือแสดงว่าคุณหนึ่งเห็นแกในช่วงสุดท้ายก่อนแกเสียเลยนะแล้วก่อนจะเสียก็คือเล่นเพลงนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย
คือไม่ได้เอะใจคืออยู่ดีมัน
อืม ครับ
ผมก็ไม่ได้คือไม่ได้เอะใจว่าปกติคือเพลงเนี้ยเขาห้ามเล่นอยู่
อืม ใช่ใช่
ด้านนอกวัดอยู่แล้ว
มันก็ไม่ควรเล่นอ่ะอืม
ใช่ครับแต่ว่านั้นคือแบบอยู่ดีแกทำหน้าเศร้าขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยคืออาจจะแซวว่าทะเลาะกับแฟนแล้วอยู่ดีเล่นเพลงตอนนี้กันแสงอะไรเงี้ยผมก็
เออ ครับ อ๋ออ๋อ ครับ อื ม
รู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะตกลงเราไปลานให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นหรือเปล่า
เออเออ โอ้ยเออนี่ผมก็พยายามไม่คิดว่ามันเป็นเพราะตัวคนหนึ่งนะมันอาจจะเป็นเรื่อง อะไรบางอย่างที่มันหาคำตอบไม่ได้หรอกครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าเรื่องของยิงนกเนี่ยผมขออนุญาตเล่านิดนึงคุณหนึ่งว่าฟังผมว่าผมเคยเล่าหลายครั้งแล้วนะแต่ขออนุญาตเล่าพอดีบังเอิญหนึ่งพูดถึงเรื่องของการเสียของพี่สมชายที่ไปเกี่ยวข้องกับที่ว่าแกชอบยิงนกด้วยใช่ไหมฮะนะครับเชื่อไม่เชื่อฮะว่าในอดีตที่ผ่านมาสมัยผมเรียนรามเนี่ยผมมีรุ่นพี่นะผมเป็นเด็กรามเนาะแล้วก็เป็นเด็กคริสเตียนด้วยก็จะมีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเก่าเนี่ยชวนไปเหมือนเข้าป่า นะชวนไปเข้าป่าล่าสัตว์ในยุคนั้นถ้าถอยกลับไปก็น่าจะมาสัก30กว่าปีนะครับในขณะที่ผมนั้นน่าจะอายุมาสัก28 19 20ประมาณนี้แหละนะช่วงระหว่างเรียนรามนะครับก็ปรากฏว่าไปกันเนี่ยฮะแล้วก็มีการพกปืนผาหน้าไม้กันไปนะครับผมก็ยิงปืนไม่เป็นนะครับวันดีคืนดีนะครับที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยฝนมันก็ตกหนักครับแล้วมันก็ไม่สามารถจะออกไปทำอะไรได้เนาะปรากฏว่าช่วงฝนซาเม็ดฮะผมก็นึกสนุกครับคุณหนึ่งว่าฟังก็หยิบปืนขึ้นมาของรุ่นพี่นะครับแล้วก็เห็นนกมันไกลๆเลยไกลๆเลยนะด้วยความอุตริมั้งคือผมก็อยากเนอะเด็กวัยรุ่นอ่ะมันก็อยากจะลองว่าเราใช้ยังไงปืนยิงยังไงพอดีมันมีเป้าอยู่เป็นนกก็มันก็ไกลไม่คิดว่าจะโดนหรอกครับก็หยิบมา มันบังเอิญมากคุณหนึ่งว่าคุณผู้ฟังฮะผมก็ยิงปุ้งปรากฏโดนเฮ้ยโดนนกฮะโดนนกที่มันเกาะอยู่ตรงกิ่งไม้ครับร่วงเลยนะแล้วผมก็วิ่ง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 ไปดูปรากฏว่าจากที่เราเห็นนึกว่าตัวมันใหญ่ครับปรากฏตัวมันเล็กนิดเดียวเองแล้วพอถอนขนแล้วมันก็มาทำเป็นกับข้าวเป็นอาหารไม่ได้สุดท้ายก็ต้องทิ้งฮะก็ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวนะคุณติวตจบอกพี่ป๋องฮะอยู่ๆวิทยุเงียบไปจริงเหรอฮะข้างนอกเช็คสิ จริงเหรอฮะ
ครับผม
สัญญาณเงียบเหรอ
ฮัลโหลครับ
ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหนึ่งนะผมขออนุญาตเช็คสัญญาณโทรศัพท์เช็คสัญญาณวิทยุนิดนึงเห็นมีข้อความส่งมาบอกว่าอยู่ๆดีๆก็วิทยุก็เงียบ
ครับผม
ยังใช้ได้ตามปกติใช่ไหมฮะยังโอเคอยู่นะครับผมขอเล่าต่อนิดนึงฮะนะครับหลังจากนั้นปรากฏว่าพอยิงนกได้เปี้ยงปุ๊บนะผมก็วิ่งไปแล้วก็นกมาแล้วก็มาแกะดึงขนถอนขนนะปรากฏว่าเหลือตัวนิดเดียวฮะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยจะมาผัดมาทำกับข้าวไม่ได้ก็ต้องทิ้งนะครับหลังจากนั้นหนึ่งเชื่อไหมแฟนรายการเชื่อไหมฮะ ผมไปเดินเล่นกับเพื่อน แล้วก็รุ่นพี่แล้วก็แต่ละคนก็ถือปืนผาหน้าไม้นะปรากฏว่าเพื่อนผม อะเดินอยู่ข้างหลังผมแล้วยิงปืนลงน้ำนะฮะยิงปืนลงน้ำตรงนั้นมันจะเป็นหาดทรายแล้วก็มีน้ำเป็นแอ่งนึกออกใช่ไหมครับเขาก็ยิงปืนลงน้ำอะที่มันมีแอ่งเนี่ยลูกกระสุนน่ะมันฉลับน้ำแล้วมันก็เข้าโทษนะฮะเข้าตรงไปบริเวณที่มันใกล้ใกล้รูทวารผมอะ นี่เรื่องจริงนะโอ้โหตอนนั้นเนี่ยลมชายหาดที่ว่าเย็นๆเนี่ยเหงื่อพระกาฬเม็ดเป้งๆเนี่ยมาเต็มหน้าเต็มตัวผมไปหมดเลยแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผมโดนยิงตอนนั้นนะที่ลูกกระสุนมันไม่ได้เข้ารูทวารนะฮะแต่มันเฉียดนะมันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ผมยิงนก ตัวนั้นน่ะ
อืม
เสียตอนเช้าแล้วพอตกตอน
ครับพี่ป๋อง
ผมก็เลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะบาปนี่มันโอ้บาปเก่านี่มันติดจรวดขนาดนี้เลยเหรอเช้ายิงนกตายแล้วก็ยิงเข้าตรงบริเวณก้นนกอะนะตกตอนบ่ายเราโดนปืนของเพื่อนยิงแฉลบเข้าเกือบจะโดนเข้ารูทวารอะ เออ ผมก็เอ้ยไม่แน่นะของแบบนี้นะอืม
ใช่ครับพี่ป๋อง
นะฮะอ้าวโอเคคุณหนึ่งไงขอบคุณมากกับเรื่องที่นำมาเล่า
เพราะผม ผมเสริมเรื่องอีกเรื่องนึงได้ไหมครับพี่ป๋อง
อือฮึ
คือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องนกอะคือผมก็มีคล้ายๆประสบการณ์ก็คือสมัยเด็กๆก็คือจะมีแม่นกกับลูกนกใช่ไหมพี่ป๋อง
อืม
ก็คือด้วยความคะนองนะครับผมก็คือแบบเอ้ยเราคือเราลองยิงหนังกระติกดูนี่คือ
ครับ อืม
ปกติยิงแม่นไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
ครับ
ปรากฏว่ายิงไปโดนลูกนกตายนะครับ
อืมอืมอืม
ปรากฏลูกนกร่วงปุ๊บเนี่ย
ครับ
แม่นกเข้ามาปุ๊บ โอ้ผมครั้งแรกเนี่ยพี่ป๋องผมเห็นน้ำตาแม่นกอะ
อืม เหรอ
น้ำตาของแม่นกอะแบบ
อ่าอ่า
ไหลออกมาจากลูกตา
ครับ
โอ้ผมรู้สึกเลยแล้ว
อืม
ตั้งแต่นั้นพี่ป๋องแบบ
ครับ
เชื่อไหมผมคบกับแฟนนะคบไม่เคยเดินไม่เคยเกิน3
อื ม
เดือนต้นเนี่ยทิ้งผมไป
อ๋อเหรอคือนกใช่ไหม
ตลอด ครับผม ใช่เหมือนกับเราไปพลาด
คือไงคือเราก็จะ เราไปพลากเขา เราก็จะผิดหวังเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อโอเคนะครับผมว่าของแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้นะคุณผู้ฟังนะแต่ว่ามันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันก็ทำให้เราน่าฉงนนะว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะเอาละฮะหนึ่งไงขอบคุณมากกับประสบการณ์ที่ของที่หายไปนะ
ครับ ครับ ครับผมเป็นแฟนพี่ป๋องตั้งแต่
ครับ
ผมจำได้รู้สึก ก่อนที่พี่อ๋องจะออกพวกซีดีใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี้จะเป็นเทปพลาสติก
เอาเหรอ โอ้สมัยก่อน
อะแต่ไม่รู้
คาสเซ็ตใช่ใช่ใช้ชื่อว่า The Shock เรื่องเล่าผีสมัยคาสเซ็ตเลยฮะนั่นทำเองเออ
ใช่ ที่ว่า โอ้ตอนนั้นรู้สึกผมจะเคยซื้อกับพี่ป๋องด้วยตอนนั้นที่เป็นเทปคาสเซ็ตกับพี่ครับ
โอ้ขอบพระคุณมาก ละ ผมทำมาจะมีหน้าปกสีขาวหน้าปกสีดำหน้าปกสีเงินตอนนั้นพอทำเสร็จก็ไปวางไว้ตามร้านต่างๆไปฝากเขาขายยุคนั้นนะฮะโอ้ขอบพระคุณมากฮะยังไงติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากคุณหนึ่ง
เคยโทรไปหาพี่ป๋องด้วย ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับได้ครับพี่ป๋องครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ